สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปต่อเลยแล้วครับ จากเมื่อวานนะครับผมก็คือว่าไอตัวเจ้า แมงป่องพยองเดชนะครับ Death Stinger นี่ตัวนี้นะครับผมตัว อี แซด ศูนย์สามหก นะครับ คลิปคราวที่แล้วก็คือว่าแกะกล่องแบบง่ายๆ ไวๆ ให้ทุกคนได้ดูก่อน แต่คลิปนี้ครับผมก็คือว่าจะมาแกะกล่องก็แกะกล่องไปแล้ว มาประกอบดีกว่านะ มารีวิวสุดท้ายเบ็ดเสร็จเลยให้มันจบจบกันไปนะครับผมจากคราวที่แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูไปคลิปนี้นะฮะนี่โอ้โห
Okay.
นะฮะแผงเนี่ยเรามาย้อนกันนิดนึงนะครับผมแผงที่มันให้มานะครับผมนี่ ถ้าดูกันดีๆแล้วเนี่ย โมของมันเนี่ยเฮียบอกได้เลยว่าคมมากนะครับผมนะฮะก็คือว่าเป็น part ที่เป็น สีเทานะครับผมแล้วก็ part ที่เป็นสีทองเนี่ยเฮียแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมทองเนี่ยเป็นไง ทองถือว่าเป็นทองออกเหลืองๆนะครับเฮียว่าสวยดีนะครับผมก็สีทองก็แยกออกมาเลยนะครับสีทองมีทั้งหมดสามแผงนะครับผมแล้วก็แผงทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบหกแผงนะถ้าจำไม่ผิดก็มีส่วนที่เป็นสีแดงนะครับแล้วก็สีนี่ สีที่เป็นเหมือนเอ่อสีบรอนซ์นะแต่คือว่าเป็นเนื้อพลาสติกก็จะมีลายนิดนึงแต่ถามว่าโดยรวมแล้วความคมของโมเนี่ยเอ่อรายละเอียดของมันอะเฮียบอกได้เลยว่าเฮ้ย มันทำออกมาได้แบบดีนะคือเป็นค่ายจีนอะสิ่งที่ให้มาก็ย้อนกันอีกนิดนึงนะครับผมก็จะให้เอ่อ ดีคอนะครับที่เป็นสีขาวดูเฮียดูแล้วเนี่ยรายละเอียดยุบยับยุบยิบ ตัวมันก็ใหญ่พอแล้วแล้วก็ ดีคอมันก็เยอะเยอะนะครับผม ติดกันตาเหลือกกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับผมแล้วมันก็จะบอกแผงนะครับว่าแผงเนี้ยมีกี่แผงมันก็เป็นคูณไปเลยว่ามีกี่แผงนะฮะ แล้วก็คู่มือการประกอบนะครับประกอบไปแล้วมันจะเป็นไง นะครับประกอบไปแล้วหล่อประมาณนี้เลย Death Stinger นะครับผมหล่อโคตรๆหล่อโคตรๆเฮียจะให้ดูขนาดตัวมันนิดนึงนี่ นี่ ตัวของมันเนี่ยเท่าฝ่ามือเฮียเลยนะครับผมนี่ถ้าเทียบกับมืออย่างนี้นี่นี่ นี่ใหญ่ไหมทุกคนนะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะขนาดของมันก็เดี๋ยวเรามาวัดกันว่าขนาดมันจะใหญ่แค่ไหนยาวแค่ไหน อ้วนแค่ไหนใหญ่ยาวพอตัวเลยเฮียต้องบอกว่าหล่อแน่นะครับเอางี้ดีกว่าไปประกอบกันดีกว่าว่ามันจะเป็นไงแล้วกลับมาดูว่าจุดขยับของมันเป็นไงตัวมันจะเป็นยังไง
Okay.
รายละเอียดจะดีไหมอ่าไปประกอบกันเลยครับทุกคนไปเลย เออเฮ้ยนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะส่วนด้านหน้านะก็คือว่ามันจะมีให้ใส่คนขับนะเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ให้ part ที่มันเป็นแบบเป็นสีแดงๆแบบนี้มานะฮะด้านหน้าตรงนี้ลูกเล่นไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับผมนะฮะก็คือบิดอย่างนี้ได้นะครับผมอย่างนี้ได้นะฮะก็ถือว่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่มันเปิดอย่างนี้ได้เลยว้าวแบบนี้นะครับผมเฟี้ยวไปเลยทีเดียวนะแบบนี้แบบนี้ อย่างนี้อันนี้คือด้านหน้าง่ายๆครับ ประมาณนี้ไปดูส่วนต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเฮ้ย เอานี่ครับขั้นตอนต่อไปของมันนะครับผมนี่ตัวนี้คือเป็นส่วนตัวของมันนะครับส่วนตัวของมันเนี่ยสามารถที่จะพับอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เปิดอย่างนี้ปึ๊บ อย่างนี้ได้แล้วก็มี ด้านในสวยงามเลยนะตรงนี้นะนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนตัวมันก็คือมีขานะฮะ แล้วก็ไปที่หางข้างหลังอันนี้ด้านหน้าเดี๋ยวก็เราก็ประกบกันประมาณนี้ตรงนี้
Okay.
ปิดได้แบบนี้นะฮะตรงนี้ ขยับอย่างนี้ได้นี่ นี่ตรงนี้เปิดได้แบบนี้นะครับ นะแต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงครับหักได้เลยนะครับทุกคนนะตรงนี้ต้องระวังมากๆเลยนะจ๊ะข้างหลังนี่ตรงนี้เปิดได้ แบบนี้รายละเอียดเยอะมากนะทุกคน นี่แต่ก็ต้องระวังนะเฮียจะดูว่าเอ่อตรงไหนมันยังไงคือประกอบแบบระวังระวังเลยนะฮะก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมจอยตรงเนี้ย มันจะหลุดง่ายนะครับผมแล้วมันมันมันมีมาแค่ร่องเดียวเองนี่เห็นไหมเกือบเกือบที่จะหักแล้วนะครับผมต้องลองดูนะครับผมเนี่ยเปิดได้หมด จ้าไปเลยทีเดียวทุกคนนะ อะไปดูดีกว่าต่อไปประกอบตัวไหนไปเลยจ้า เท่ดี โอ้โหนี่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 หลังจากที่ ดูส่วนหัวก็ส่วนตัวไปแล้วนะเอ๊ส่วนหางมาแล้วครับผมประกอบเสร็จแล้วนี่มันจะอยู่แบบนี้นะนี่ประมาณนี้ ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมแต่คือว่าหางของมันนี่มีปืนมาให้ด้วยนะเท่มากเลยนะฮะ นี่บิดได้อะไรได้อย่างนี้และตัวหางตรงนี้นี่เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้โอ้โห ก็ไม่ถือว่าหลวมนะตรงนี้แต่ถือไอ้ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้แน่นเลยนะทุกคนตรงนี้แน่นเลยนะง่ายๆเลยเราไปดูส่วนต่อไปดีกว่านะครับผมอ้าย
Okay.
อ่านี่ ในส่วนต่อไปครับเป็นมือครับผมเป็นแขนอันเล็กนะนี่ ตรงนี้หมุนได้แบบนี้นะครับเฮ้ยรายละเอียดดีนะนี่มีสีทองเหลือบมาตรงนี้ขยับได้ตรงนี้แน่นจุดข้อต่อตรงนี้แน่นหมดเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้แน่นหมดเลยนะฮะจ้าบไปเลยทีเดียวตรงนี้หมุนได้นะฮะมีมาสองแขนสองฝั่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะสีที่มันให้มาเนี่ยสีม่วงกับสีชมพูแล้วก็ตัดกันเนี่ยถือว่าสีมันค่อนข้างที่จะแบบเออดูตัดกันดีเหมือนกันนะฮะเอ้าไปดูในส่วนต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นอะไรนะครับ ต่อไปนี่ นี่ไอ้กามปูไอ้กามปูมาแล้วครับผมตรงนี้นะครับชุดเป็นแขนใหญ่ของมันเช่นเคยครับจอยของมันเนี่ยดีมากเลยและตรงนี้หมุนได้ตรงนี้หมุนได้นะครับตรงนี้ จับอย่างนี้ได้ไม่ได้หลวมนะครับผมแน่นเหมือนกันนะครับแต่คือว่าตรงตรงนี้แน่นแน่นเอียดเลยนะฮะนี่ขยับได้หมดนะจ๊ะ ถือว่าดีนะคมจ้าบไปเลยทีเดียวทุกคนนะฮะตรงนี้เปิดได้นะฮะเออเว้ยเออเว้ยมันทำอะไรที่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมี movement เพิ่มขึ้นมานะครับระวังนะครับต้องประกบให้มันดีๆนิดนึงนะครับผมนี่ ประมาณนี้ นะจ๊ะ นี่อ่ะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขาหน้ากามหน้ากามใหญ่แล้วกันนะนะฮะเมื่อกี้นี้มันมีกามอันนี้มานะครับผมอันนี้เป็นกามใหญ่นี่ขนาดดูแขนใหญ่ของมันเนี่ยเท่าฝ่ามือของเฮียเลยนะดูที่ว่าตัวมันจะใหญ่แค่ไหนทุกคนอ่ะเราไปดูในส่วนต่อไปกันดีกว่าครับผม อ่าส่วนต่อไปครับผมนี่เป็นขานะครับขาเนี่ยมันมีให้ทั้งหมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชุดนะครับผมแปดชุดของมันเนี่ยบอกได้เลยว่าเฮ้ย โอ้โห นี่แน่นมากแน่นมากแน่นมากนะฮะจ้าบเลยเฮียบอกได้เลยว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเห็นเป็นชงเป็นโชคเป็นอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็ดีนะแต่คือว่าตรงเนี้ยมัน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  เนี่ยมันที่ให้ยึดเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะครับแต่ถามว่าโดยรวมต้องลองดูว่ามันจะ อะไรมากมายแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันนี่ก็ติดกาวไปก็ได้นะครับผมเฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเหมือนกันทั้งหมดแปดขานะครับก็คือว่าประกอบกันเมื่อยตาไปเลยนะครับผมเอ้าเดี๋ยวเราไปดูประกอบกันดีกว่าเสร็จแล้วมันจะหล่อมันจะใหญ่อะไรแค่ไหนไปดูกันเลยนะจ๊ะทุกคนนี่ โอ้โห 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 ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ นะ เปรียบเทียบมือเฮียนะ นี่ นี่ แค่นี้นะครับผม ใหญ่มากนะครับผม ความยาวของมันเนี่ย โอ้โห เป็นฟุตเลยนะครับผม ความเท่ของมันนี่คือความใหญ่ล้วนๆเลยทุกคนเอ้ยนะ ขามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็มีแขนแล้วกัน ตีว่าอันนี้คือขา อันนี้คือแขน อันนี้คือ แล้วก็อันนี้เป็นทั้งหมดเนี่ยจะมีสิบอันนะครับ มีแขนหน้า แล้วก็แขนหลังนะครับ แล้วก็มีหางนี่ หาง มันบิดได้แบบนี้เลยนะครับทุกคน แต่คือว่าก็ ก็ถือว่าอยู่นะ นะ แต่คือตรงเนี้ย แน่นเลยนะครับ อันนี้หางข้างหลังเป็นเหมือนปืนนะทุกคนโอ้ยเฟี้ยวไปเลยทีเดียวนะครับผมด้านหน้า หัวเนี่ยขยับอย่างนี้ได้นะครับผม แล้วก็ ขยับ เขาเรียกอะไรเขี้ยวได้นะครับ แขนตรงนี้นะครับผมนะ มันมีความหนักนิดนึงนะครับผม แล้วก็บิดได้นะฮะ นะฮะ แต่คือว่ามันอาจจะมีการให้ตัวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยมันมีความหนักนะฮะ แขนสองข้างเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันมีความหนักนะฮะ มันบิดได้ก็จริง แต่คือว่ามันอาจจะแบบต้องวางอยู่กับพื้นเรียบๆนะครับผม อันนี้ด้านบนสีสันสวยงามนะครับทุกคน น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เกือบโลมั้ง หรือประมาณกิโลนึงครับผมนะฮะ ดูด้านล่าง นี่ ด้านล่างมันเป็นแบบนี้ ไอ้ตรงนี้ก็เปิดได้แบบนี้ นี่ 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 เฟี้ยวไปเลยทุกคนเอ้ย นะฮะ เอ่อ สีสันที่มันให้มาคือตัวเนื้อพลาสติกอะต้องบอกเลยว่าโมเนี่ยมันทำมาค่อนข้างคมมากนะครับผม ค่ายนี้บอกได้เลยว่าโมคมมันจนบาดมือไปเลยทีเดียวนะ สีสันที่มันให้มาโดยรวมสี เนี่ย สีเทาที่แทนเป็นสีบอลเนี่ยก็คือว่ามีเทาเป็นสองเฉดนะเห็นไหมอ่า มีเทาเข้มมีเทาอ่อน อะไรประมาณนี้ตัดสีชมพู แล้วก็สีม่วงแล้วก็สีทองนะครับผม ก็ เฮียว่าโดยรวมของมันเนี่ยมันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ คือ มันจะมีจุดที่แบบต้องระวังเนี่ย ไอ้ตรงนี้เฉยๆนะครับ ตรงเนี้ยมันมันจอยมันนิดเดียวเห็นไหมดูแขนเนี่ยเห็นไหมแขนเนี่ยมันยกขึ้นมาปุ๊บ มันอ่อนได้ แต่ถามว่าโดยรวมก็ถ้าเกิดแบบทำให้มันดีๆ ใส่พวกน้ำยากันหลวมอะไรเงี้ยเฮียก็ถือว่า เฮ้ย ไม่ได้น่าเกลียดนะ ในราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย บาท สองพันสามร้อย บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ด้านหน้า นี่ ตรงนี้ก็คือเปิดได้นะครับ ตรงนี้ก็ เปิดได้ ไอ้พวกเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับมีปงมีปืนบิดได้เนี่ยเห็นไหม ฮะไอ้ตรงนี้ก็เปิดได้แต่คือตรงนี้ระวังนิดนึงตรงนี้ระวังนิดนึงนะไอ้ที่จอยของมันเนี่ยบางบางสิ่งบางอันที่มันมันให้มาเนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่า มันต้องระวังในบางจุดนะแต่จุดที่แข็งแรงบางจุดคือข้อต่อขาเนี่ยตรงเนี้ยพวกพวกขาไอ้ ด้านเนี้ยถือว่าดีแข็งแรงตรงนี้นะฮะแข็งแรงเลยนะจัดท่าอะไรไงค่อยว่ากันแต่เฮียคิดว่าการจัดท่าของมันน่ะไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับผมมีบางจุดเท่านั้นเองที่อาจจะงกงกแงกแงกมันเป็นงกงกแงกแงกเท่านั้นเองขาหลังตรงนี้ก็ได้นิดหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็ถอดได้นะจ๊ะนี่ ตรงนี้ก็ถอดได้นะเปิดได้แบบนี้ เปิดมาก็จะเจอ ด้านในแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเฮียลองจับท่าขยับขยับดูก่อนแล้วเดี๋ยวว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วมาพูดโดยรวมว่าราคา สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้จะคุ้มแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาดูกันกับเจ้าตัวนี้ครับ DEATH STINGER EZ ศูนย์ สาม หก เดี๋ยวมาเจอกันทุกคน โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนครับตัวนี้นะฮะ DEATH STINGER EZ ศูนย์ สาม หก โอ้โห มันใหญ่อะไรขนาดนี้นะฮะคือจริงๆแล้วเฮียก็ประกอบเสร็จไปนานแล้วล่ะแต่คือว่าเฮียไม่มีเวลานะครับผมก็ ประกอบไปถามว่าคุ้มไหมในราคา สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้เฮียต้องบอกว่า
Okay.
มันคุ้มนะเพราะขนาดดูดิใหญ่มากอยู่หน้าหน้าเฮียนะมือเนี่ยดูดิดูดิดูดิใหญ่มากแล้วคือมีน้ำหนักพอสมควรเลยกับเจ้าแมงป่องตัวนี้นะ ถามว่า ความคุ้ม เฮียบอกได้เลยว่าก่อนเลย ความคุ้มในราคา สองพัน นิดๆเนี่ย คุ้มมากนะฮะเพราะมันได้ตัวใหญ่รายละเอียดจากค่ายนี้นะเขาทำมาดีอยู่แล้วโมคมอยู่แล้วนะล่องนะ
Okay.
ล่องเนี่ย คมคมเหมือนกันและล่องเยอะนะฮะสติ๊กเกอร์ decal มีเยอะติดกันวันหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ติด เอ่อมันมีหลายจุดอ่ะมันถึงได้เยอะมันยุบยิบยุบยิบยุบขาเนี่ยก็ไปก็สิบขาแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวของมันอีกนะแล้วก็เอ่อ กล้ามของมันเนี่ย ใหญ่เลยแล้วก็ไอตัวเนี่ยหางของมันมีปืนนะจุดของมันเนี่ยเฮียจะให้ดูนะนี่นี่ นี่ไอตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเปิดได้หมดเลยนะขยับได้หมดเลยนะและไอ้ตรงตรงอย่างงี้เนี่ยหางมันเนี่ยแข็งแรงและที่เป็นปืนเนี่ยหมุนได้ขยับได้นะ เออทำออกมาดีนะฮะแล้วก็ไอ้ส่วนของ เนี่ยตรงเนี้ย แขนของมันเนี่ยนะฮะแขนแขนหลังแล้วกันเรียกว่าแขนหลังแล้วกันคือ บอกได้เลยว่าเออมันมันจะพูดว่าไม่มีที่ติมันเป็นไปไม่ได้แต่คือมันจะมีจุดขยับบางตัวที่คือจอยบางตัวที่มันแบบเออมันน่าจะแข็งแรงกว่านี้แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้มีผลนะฮะและอย่างขาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอย่างขาเนี่ย คือแบบ แข็งอะแข็งเลยนะฮะอ่ะ เนี่ย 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 เนี่ยแข็งเลย อ่ะถามว่าเอาขาของมันเนี่ยไปยืนและยืนพยุงตัวของมันที่มีน้ำหนักเยอะได้ไหมได้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวของมันเนี่ยหัวอ่ะหัวก่อนพูดถึงหัวก่อนหัวเนี่ยเนี่ยเปิดเปิดได้ขยับได้นะฮะตัวของมันไอ้รายละเอียดไอ้ตรงพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เปิดได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยเปิดได้หมดเลยนะฮะเปิดได้หมดเลยและฝาข้างข้างข้างตรงนี้นะเปิดได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างเปิดได้อีกเหมือนกันนะครับคือเฮียไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะถามว่าคุ้มไหมถ้าใครชอบสายที่มันแบบคุ้มๆนะเฮียบอกกันเลยว่าไอ้ตัวนี้นะซิงเจอร์ตัวเนี้ยเฮ้ยโคตรคุ้มเลยโคตรดีนะความ
Okay.
สนุกของมันเนี่ยมีอยู่แล้วในการประกอบนะฮะเอาง่ายๆเฮียมาให้ดาวดีกว่าถ้าเกิดห้าดาวนะฮะตัวนี้นะโดยรวมเฮียให้ไปเลยห้าดาว นะฮะและเกิดความคุ้มนะฮะความคุ้มตรงนี้เฮียก็เลยให้ไปอีกห้าดาวการต่อสนุกของมันถามว่าให้ไหมให้ สี่จุดห้า ดาวนะฮะ
Okay.
มันมีจุดบางตัว ที่มันแบบ มันนิดเดียวอ่ะแต่ถามว่ายอมรับได้ไหมยอมรับได้ไอไอไอแขนของมันเนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่ยคือมันยกอย่างนี้ได้ไหมได้นะแต่ถ้าเกิดปล่อยไปนานๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆเอนลงมาแต่ถามว่าจับเนี้ยอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นก็ถือว่าคุ้มในราคาเนี้ยเฮียก็ ไม่ได้อะไรนะเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันถูก เลียนแบบมาจากไอ้ตัวซอยนะครับผมซึ่งราคาตัวซอยเนี่ยมันจะเล็กกว่าตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็อันนั้นราคากระโดดเข้าไป เจ็ดแปดพัน อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ตัวใหญ่กว่านะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะเอาเงี้ยเฮียก็ซื้อมาเอามารีวิวให้ทุกคนถ้าทุกคนบอกว่าถ้าอยากได้เฮียก็ก็ก็แนะนำนะว่า อ่าควรที่จะควรที่จะโดนเพราะถ้าเกิดคนที่ชอบหุ่นอยู่แล้วส่วนหนึ่งส่วนที่สองความคุ้มค่าของมันมาแน่รายละเอียดมาดีนะฮะจุดขยับ
Okay.
ไม่ได้แย่ก็ถือว่าถือว่าถือว่าดีอ่ะถือว่าดีนะฮะมีแค่บางจุดแค่นั้นเองนะฮะถ้าใครก็ชอบก็ไปลองดูขนาดอยู่ที่ราคา สองพัน กว่าบาทจนถึง สองพันห้าร้อย แล้วแต่ร้านGUNPLAนะครับก็อะไรประมาณนี้แต่เฮียคิดว่าเอามาให้ทุกคนได้ดูก่อนก่อนที่จะตัดสินใจแต่ตัวนี้ ถ้าใครชอบนะตัวนี้นะเฮียขายเลยนะ สองพันสองร้อย บาทเอ้ยประกอบแล้วเพราะเฮียเอามาให้รีวิวให้ทุกคนได้ดูก็เฮียไม่ใช่สายนี้แต่ก็ติดมา เอามาให้ทุกคนก่อนตัดสินใจนะจ๊ะกับเจ้าตัวนี้ครับ DEATH STINGER ศูนย์สามหก นะฮะ อี แซด ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับผมไปแล้วครับเอ้ยคลิปหน้ามีอะไรก็ลองติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์กันได้หรือว่าลอง คอมเมนต์มาให้เฮียประกอบตัวไหนก็บอกมานะครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ